มันเหลือแต่ขวด
สวัสดีครับ นี่ ปิดท้ายรายการครับวันนี้กับป๋าครับ วันนี้มาสายครับ ก่อนจะปิดร้านวันนี้วันที่อะไร 8 เนาะ วันที่ 8 ก.พ. 2565 ครับ กับถูกดีมีมาตรฐานธีรธรการค้าครับ วันนี้น่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของพวกเราครับ ปิดท้ายรายการให้เราครับผมกับการซื้อเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่เนาะ นี่ฮะ อร่อยครับ
อร่อย กินทุกวัน
ค่ะ ถูกใจ ถูกอร่อยด้วยเนาะ วันนี้จะสรุปยอดการขายของเราครับว่ายอดที่เท่าไหร่นะ เปิดดิ ถอยทับ ถอยทับ วันนี้ยอดตกไปเยอะครับวันนี้เนาะ วันนี้วันที่ 8 ครับ รายงานยอดขายและกำไรครับผม วันที่ 8/2 2020 ครับ ของคุณยุพวรรณ วงศ์วัฒนชัยครับผมเนาะ ยอดขายสินค้าวันนี้ครับ 13824 ครับผมเนาะ เงินสดในร้านอยู่ที่ 14067 ครับ เงินสดใช้ได้แล้ววันนี้ แล้วก็บัตรสวัสดิการนะครับ 2757 ครับผมเนาะ ยอดก็ไล่ลงมา ดรอปลงมาเรื่อยๆ ครับผม กับการขายของครับผม เนี่ย เราเปิดวันที่ 4 5 6 4 5 6 7 8 วันนี้ไปทำการเปิดวันที่ 5 ของ เป็นวันที่ 5 ครับ กับการทำการครับผมเนาะ ก็ถือว่ายอดสรุปเรียบร้อยครับ 13824 ครับผม กับวันที่ 8 กุมภาครับ เนี่ย ช่วงใหม่ๆ ก็ยอดดี เพราะว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเหลือก็คือ น่าจะเป็นคนละครึ่งกันครับผมเนาะ ที่เหลือกันครับ เราก็มาจะอัปเดตนะฮะ จะอัปเดตให้เห็นบรรยากาศในร้านช่วงจะปิดร้านของพวกเราครับ แล้วก็ยอดที่พวกเราขายได้วันนี้ฮะ กับธีรธรการค้าครับ ไม่ใช่ว่าดรอปลงไปจนเหลือ 5,000 นะครับ ตายนะครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ก็บางทีก็พูดว่าลูกค้าเราก็อาจจะยังไม่รู้ทุกคน แล้วก็ยังไม่มาใช้บริการครับเนาะ แต่ก็ผมก็ถือว่ายอดมันไล่ลงมาเรื่อยๆ ไล่เรื่อยๆ ครับเนาะ เหมือนกับว่ายอดเริ่มตกลงมาเรื่อยๆ ครับ แล้วก็ขั้นตอนการจะปิดร้านครับ ก็เนี่ย พนักงานก็จะใช้ ก็จะเอาน้ำไปเททิ้งครับ ในถาดที่มีน้ำรองข้างล่างตู้แช่ของเราครับผมเนาะ นี่ฮะ เตรียมที่จะปิดร้านก็เตรียมที่จะทำความสะอาดนะ ตรวจเช็คสินค้า แล้วก็นี่ฮะ ดูความเรียบร้อยของสินค้าครับ พรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นมาขายแต่เช้าครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มกันที่ 6 โมงเช้าครับ กับการทำงานของพวกเรา กับการเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ธีรธรการค้าสาขาบ้าน โนนแดง ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แต่เข้ามาด้านในมันจะร้อนๆ นิดหนึ่งครับเนาะ ถือว่าพัดลมเอาแทบไม่อยู่ครับ พัดลมสี่ตัว แล้วก็มีเครื่องดูดอากาศอยู่สองตัวครับ ก็ยังดูอ้าวเหมือนเดิมครับผมเนาะ เนี่ย สินค้าของเราอะไรขายดีสุดวันนี้ น้ำมันพืชเช่นเดิมป่ะ เนี่ย นี่ให้ดูความพร้อมเพรียงของพนักงานสามท่านครับ ตั้งใจขายครับ ขายไม่เอาตังค์หรอกครับ ขายมาช่วยกันครับ มาช่วยกันขายครับผม ลูกหลานมาช่วยกัน เงินบอกว่า น้าหนูยังไม่เอาหรอก ว่าเดือนแรก ขายช่วย เนี่ย <laughs> มีการหัวเราะอีกครับ ด้านนี้ครับผมเป็นการจัดเรียงสินค้าของเหล้าเบียร์เนาะ ทางสุราได้จัดได้สวยงามมากครับ เป็นแพ็ค 3 ขวด สมัยแต่ก่อนครับ ผมกิน 3 ขวด 100 ครับ ทุกวันไม่ครับผม 3 ขวด 158 บาทครับ นี่ฮะ เบียร์ช้างครับ ช่วงผมยังเป็นหนุ่มๆ เนี่ย 3 ขวด 100 ครับ 100 เดียวก็เมาหัวทิ่มเลยครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ครับ ต้องเพิ่มเงินอีก 58 บาทครับ ระยะเวลาผ่านไปแค่ไม่ถึง 20 ปีครับผม จะเมาหัวทิ่มได้ก็ต้องเพิ่มตังค์อีก 58 บาทครับ นี่ฮะ แต่ก่อนเบียร์ช้าง 3 ขวด 100 ครับ มีเงิน 100 นี่เมาสองคนครับ วันนี้ก็อัปเดตครับ กับบรรยากาศของพวกเราครับ แล้วก็ดูความสะอาดสะอ้านของร้านด้วยฮะ นี่ฮะ ถือว่าพนักงานของเรานี่ถือว่าเช็ดถูทั้งวันครับ ไม่มีฝุ่นเลยครับ สะอาดจริงๆ ครับ และร้านพวกเราก็คือไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามาครับ ให้ทุกท่านนี่ถอดรองเท้าด้านหน้า มันก็เลยทำให้ร้านสะอาดครับผม เพราะว่าถ้าปล่อยให้เอาใส่รองเท้าเข้ามานี่ ผมว่าต้องเช็ดกวาดลำบากแน่นอนครับ เช็ดถูครับ ทีนี้พวกเราก็คือมีกฎนิดนึงครับ ไม่ใช่ว่าห้ามนะครับผม ขอความกรุณาจากลูกค้าให้ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกครับ แล้วเดินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้ครับ จับจ่ายซื้อของได้เนี่ย พวกเราก็จะให้ถอดทุกคนครับ นะฮะ ลูกค้าคงเข้าใจครับเนาะ เห็นเขาถอดก็ต้องถอดมั่งเลยฮะ ลูกค้าเข้ามาครับช่วงเย็นๆ เนาะ ก็ช่วงยังเหลือเวลาอีกครับ ท่านใดที่ FC ท่านใดที่เปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานขาดพนักงานครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ พนักงานเยอะครับตัวนี้ <laughs> หลานๆบอกว่าเรียนจบปริญญาตรีแล้วไม่ไปไหนค่ะ จะเป็นผู้จัดการถูกดีครับ จะไม่ไปไหนจะเอาผัวบ้านเราเลยล่ะครับ แล้วก็อยู่ขายของถูกดี <laughs> อุตส่าห์ส่งไปเรียนถึงในเมืองครับ แต่จะกลับมาขายของที่บ้านเนาะ แต่หนูอยากได้ผัวแถวนี้ค่ะ ได้ผัวปลูกอ้อยปลูกมันขาย นี่ฮะ แล้วว่ากันครับ พูดแล้วดูแล้วให้ยิ้มให้อมยิ้มให้มีความสุขครับ เราก็เล่นมุกไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะ เราไม่ซีเรียสครับ โอ้ แม่หมาครับมาแล้วครับ นี่ฮะ กองทัพของพวกเรา กองทัพ นี่ฮะ แม่หมาครับ พวกเราเลี้ยงอุดมสมบูรณ์มากครับ บรรยากาศทั้งร้านเราครับเนาะ ช่วงจะปิดร้านครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาอาหารเย็นของน้องๆครับ นี่ฮะ น้องๆกินดีฮะ ตอนนี้กินปลากระป๋องราคาถูกของถูกดีไปก่อนครับ ถือว่าถูกดีมีมาตรฐานที่มีสินค้ามาให้น้องๆได้กินครับ ปลากระป๋องครับอาหารหลักครับผมเนาะ อะไรเพิ่งกินข้าวนะ
ครับผม
โอ้ นี่กับแกล้มฮะ อันนี้ลูกค้าเราครับ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับ ของพวกเรานี้เป็นร้าน CP ร้านขายเนื้อหมูเนื้อไก่อยู่กันด้านข้างครับ กับแกล้มเรามีฮะเนาะ ซื้อเบียร์ราคาถูกพอแล้วซื้อกับแกล้มต่อเนาะ นี่ฮะ บรรยากาศช่วงก่อนจะปิดร้านครับ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราครับ ผมเมื่อวานก็ว่าจะอัปเดต วันนี้จะมีอะไรคุยก็ อ่ะ ขอสักหน่อยครับ เดี๋ยว FC คิดถึงครับผม FC คิดถึง FC จะได้ไม่ลืมครับ นี่ฮะ น้องนุ่นกับน้องจีจี้ฮะ นี่ฮะ น้องจีจี้ฮะ หลานๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายยูทูบเป็นนางเอกไปเลยครับ จะให้เผื่อหนุ่มๆเข้ามาคอมเมนต์ครับเนาะ น้องจีจี้ยังโสดครับ เพิ่งจบเป็นบัณฑิตใหม่หมาดๆครับ จากรั้วมหาวิทยาลัยบุรีรัมย์ครับผม และอีกคนหนึ่งค่ะ น้องอะไรเมื่อกี้ชื่ออะไร นุ่นฮะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นบัณฑิตใหม่ ปีนี้ครับ เฟชชี่ครับ เฟชชี่ <laughs> แต่หน้าเฟชชี่จะเท่ากับคนที่เพิ่งจบมาครับ เดินหนีพนักงานอายแล้วเนาะ หยอกหยอกครับ ขอให้มีความสุขกับคลิปของพวกเราครับเนาะ ความสุขกับคลิปของเราก็อย่าถือสาครับ พูดจาเลอะเทอะไปมั่งครับ วันนี้เราอัปเดตยอดของพวกเราครับ คลิปนี้เพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานครับ คลายเครียดครับผมเนาะ เข้ามาชมแล้วให้มีความสุขครับ อย่าเครียดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ พรุ่งนี้ขอหลายๆคลิปครับ วันนี้ทำได้คลิปเดียว คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ